สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมในเกม คุกกี้รัน นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวใหม่กันนั่นก็คือน้องหมาน้อย น้องหมาน้อยแสนน่ารัก ก็ไปดูกันเลยนะครับ เราจะมาเล่นน้องหมาน้อยกัน นี่คืออะไรครับเนี่ย ได้เพชรปะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเพชร สวยครับ มันก็คือคะแนนจากลีกนะ แล้วเราก็มาดูกัน เราจะมาเล่นน้องหมาน้อยนะครับ เจอทุกคน น้องหมาน้อยของผมไปไหนแล้ว นี่ไง เราจะมาเล่นน้องหมาน้อย แพทแล้วก็ต้องเล่นคู่กับแพท ที่แบบว่า ผมยังไม่ได้แพทน้องหมาน้อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้ตัวมา หาอะไรที่มันดีๆให้น้องหมาน้อยใส่กันดีกว่าครับ เอานี่ดีกว่า สมนะครับ เอาที่สองนี้ เราเอาเป็นอะไรดีนะ ตอนที่ผมยังไม่เคยเล่นอ่ะ ผมขอเป็นตัว ตัวไหนดีนะ ตัวนี้ละกัน ผมยังไม่รู้เลยนะ ว่ามันเล่นยังไง ไปกันเลย อยู่กับน้องหมาน้อย วิ่งครับ วิ่งวิ่งวิ่ง น้องหมาน้อยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ น้องอย่างแรกก็คือน้องกระโดดได้นะครับ สัญชาตญาณของสัตว์ก็กระโดดได้นะครับ <laughs> น้องหมาน้อยกระโดดแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นน้องจิ้งจอกแล้วนะครับ น้องจิ้งจอกก็เริ่มกระโดดแล้ว เริ่มคลาน คลานครับ มาแล้วครับ เลือดลดอย่างไวอ่ะเพื่อน สุดยอดมากเลยครับ สกิลน้องก็ชนไปเรื่อยนะ ชนได้ทุกอย่างครับ แต่ โอ้ ชนได้ทุกอย่างครับ แต่ใครที่ชนไม่ได้ครับ ก็คือคนที่ใช่อ่ะ เป็นให้ไม่ได้ไง พูดเบาๆก็เจ็บนะครับคำนี้ น้องน่ารักนะครับ น้องน่ารักมากอ่ะ อ๋อ กระโดดครับ กระโดด อ๋อ ขอโทษน้องหมา น้องขอโทษนะ น้องสิงโตนะครับ อันนี้ น้องสิงโตจะแปลงร่างได้แล้วนะครับ แปลงร่างเป็นอย่างอื่นให้ได้ แต่แปลงร่างให้เขากลับมารักเราไม่ได้นะครับ เนี่ยน้องสิงโตกระโดดแล้ว กระโดดข้ามกำแพงอะได้ แต่กระโดดข้ามคนในใจเธอไม่ได้หรอก ไปแล้วนะครับ เนี่ยสวยครับ มาดูตัวใหม่กันเลย อีกตัวหนึ่ง ฮะ อะไรวะ เอาเมื่อกี้ไปสองตัวไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไงอะไรอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเงินไม่พอ พอละเงินมาละ เมื่อกี้เงินไม่พอนะ เอาใหม่ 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 ขอโอกาสครับ น้องสิงโตนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นน้องหมาน้อยไปแล้ว เราก็จะดูได้จากการเปลี่ยนว่าน้องจะเปลี่ยน แปลงร่างได้อีกตอนไหนก็ดูจากหลอดเขียวๆบนหัวน้องนะครับ ไปเลย เอ็ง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  น้องร้องแบบน่ารักมากอ่ะ กระโดดชนได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ ทำลายได้ทุกอย่างครับ ยกเว้นทำลายกำแพงกั้นหัวใจของเธอไม่ให้เข้าไปนะครับ วิ่งไปเลย แม่เหล็กนะครับ สามารถดูดอะไรก็ได้นะครับ ดูดได้หมดทั้งแมปครับ ที่เป็นสิ่งของที่มีค่านะครับ ยกเว้นหัวใจของผมครับ ไม่มีค่าสำหรับใครเลย ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว อึ๊บ อึ๊บ เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นน้องสิงโต วิ่งไปเลย โอ้ ข้ามได้ไงเนี่ย หลอดเลือดเมื่อกี้ก็สามารถเติมเต็มเลือดของหัวใจได้นะครับ แต่ไม่สามารถเติมเต็มความรักให้ใครได้นะครับ กระโดดไปแล้ว สงสารน้องหมาเราตายเลยอ่ะ สวยครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ทำอะไรได้เนี่ย ไม่รู้นะครับว่าตัวนี้ทำอะไรได้ พาสซีฟมันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้เลย แต่ว่าน้องแบบเหมือนซันจิอ่ะ แค่คิ้วไม่ม้วนอ่ะ ดูน้อง อันที่สิบสองคืออะไรอ่ะ น้องจะตายก่อนไหมเนี่ย เนี่ยว่าละ ปัดโธ่เอ้ย ข้ามอีก เราไม่ได้มาเอาคะแนนนะครับ เราแค่มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าน้องทำอะไรได้ ถึงจะเอาคะแนนยังไงผมก็ไม่ชนะหรอก เพราะคนในหัวใจคุณไม่ใช่ผมอยู่แล้วไง เล่นเลยก็ไม่รู้นะครับ เล่นไปเรื่อย จะมาเปิดกล่องกัน สุ่มแพทครับ ทดสอบการแข่งขันแล้ว โห ที่โหลเลยอ่ะ เรามาสุ่มของกันดีกว่า นี่นะครับ เปิดไปเลย ซ้ำนะครับ ซ้ำหมด ตัวนี้ไม่ซ้ำครับ ตัวใหม่ สวยครับ ได้ตัวใหม่นะ เราได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ ร้อยเก้าสิบครับ เราเปิดแพทกันดีกว่า ซ้ำนะครับ ซ้ำหมด ซ้ำทุกอย่างนะครับ เปิดต่อครับ ถ้าเราได้ตัวที่ซ้ำกันมาแบบตัวดีๆอ่ะ มันดีนะ แบบไม่เอาตัวกากๆอ่ะ มันกากเกินไปอ่ะพวกเนี้ย แล้วตัวนี้อีกเลย ไม่โอเคเลย ได้ตัวใหม่นะครับ อะไรวะ อึ๊บ เราต้องเล่นได้สามสิบครั้งนะครับ เราถึงจะได้ตัวนี้ อันนี้แปดแล้ว ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีตังค์แล้ว ไม่มีอัพเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับน้อง น้องแมวเหมียวของเรานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เอง ก็สามารถทำได้ ก็ประมาณนั้นแหละครับที่เห็นคลิปไป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆขึ้นก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ